ต้องเช็ค
เอาพี่น้องวันนี้ก็สิมาเบิ่งตู้เย็นได้อบัดนี้
แต่ว่า โอ้สีดอนสีบอลนี่ก็สวยด้วยนะ
อ่า
ตอนนี้มันเป็นสีประตูด้วย
ยี่ห้ออิหยังของเจ้าแม่เจ้าสิเบิ่งไว้
ซัมซุง
โอ้ซัมซุงนะพี่น้องครับน้องเซลเพิ่นเพิ่นก็ฮู้จักเฮาใน YouTube นำที่หำ <laughs> เพิ่นเคยเบิ่งพี่น้องหรือว่า เอฟ ซี ที่เพิ่นว่าเขาเอิ้น
พี่น้องแบบสี่ประตูหรือแบบนี้งามพี่ถามพ่อแม่พี่น้อง
สำหรับไอ้มักสีดำนะตู้เย็นเนี่ยนะ
นี่
การสีบอลก็ต้องเป็นเฮี้ยนเป็นรถเป็นหยังไปนะแล้วแต่ผู้มักเนาะมันว่าบ่ได้
ครับ
มักไผมักมันครับผม ราคาเท่าไหร่แม่อันของแม่เบิ่งนะ
ราคาสี่หมื่นหก
อันนี้พี่น้องมันถามมันนะ นี่พี่น้อง
เหลือเท่านี้ เหลือสามหมื่นเก้า
อ่าช่วงโปรพอดี
เหลือสามหมื่นสี่ละขาดอีกสิบบาท
ช่วงโปรพอดีตู้เย็นมัน
ห้าร้อย
ลดห้าร้อยหนึ่ง
อืม
ครับผม
เฮ้ย
ในระบบมันครับพี่
<laughs>
เป็นลูกค้าประจำนี่ลดห้าร้อยนี่
อืม แต่เขาเป็นสมาชิกอยู่เนาะกันที่เว้าเนาะ
แม่นส่งเมื่อใดนี่
ยังครับอยู่อยู่
เมื่อนี่ล่ะ
เมื่อนี้เมื่อนี้แหละ
ไหน
เมื่อนี่ล่ะค่ะมาหวน
เนาะครับ
มาม้วนนะครับ
อืม
บ้านใหม่โนนสะอาด
อืม
เดี๋ยวเช็คดูก่อนนะครับครับ
เออครับผมครับครับ
เขาอันมันมีในระบบอยู่จ้ะ
เออมีอยู่เซ็นเสื้อเข้าไปมันขึ้นเลย
มันจะขึ้น เออชื่อ
เอาพี่น้องเอาบอกกับพี่น้องกับน้องเจ้าตกลงจะเอาแท้แน่นอนบ่
ก็เอาแล้วก็มาซื้อตู้เย็นค่ะก็คือคอยบาคอยคอยอยากได้อันนี้ นี่คอยมักตัวนี้
จริงๆมันราคาสี่หมื่นหกแต่ว่ามันนั่น
มันลดราคาอืมเขาก็ลดแล้วมันขายยากเขาก็เลยลดแล้วพี่น้อง
ช่วงโปรโมชั่นมันลดพอดีพี่น้อง อืม
คอยก็เลย
เพราะว่าซุ่มไม่ไหม้มาอีกเนาะจริงๆเนาะ อืมพี่น้อง
นี่เดี๋ยวมันจะให้เบิ่ง
อืม เอาเปิดวงในด้วย นี่พี่น้อง
อันนี้คือฟิตทางนี้คือ
ทางนั้นคือฟิตหมดเลยบ่
อันนี้คือฟิตมาเลยคนบอก
อืม
ซ่องแข็งไอศคอกไอศครีมมันยังก็ใส่ไปเป็นหมูเป็ดกาไก่อันนี้ก็จะเป็นช่องพักเป็นไว้ผลหมอกรากไม้เป็นน้ำดื่มเนาะค่ะเนาะ
อืม อืม อืม
นี่แหละพี่น้อง
อืมแนวเพิ่นอยากได้
อืม
คอยเก็บคอยซื้อมีเงินเท่าไหร่คอยเก็บไปพี่น้อง
ก็
อืม
ขอเบิดแล้วเด้อค่ะ
<laughs> เมื่อแต่ละวันนี้ก็สิได้หยุดโดนเตือบแล้ววันนี้ <laughs> เก็บเงินอีกรอบ ตกลงเอาแท้ปะเนี่ย
เอา
อืมเอาโอเคตัดสินใจเอาแม่บ้าน
นี่ครับผมส่งส่งได้หลัง
คืน
ครับหลังห้าโมง
โอเค
อันตกลงมันเพิ่นสิส่งของในมื้ออื่นนั่นบ่ครับ
ครับผมครับผมหลังห้าโมงหลังหลังห้าโมงครับพี่ครับ
มื้ออื่นห้าโมงแลง หลังห้าโมงแลง
เช็คในระบบเห็นระบบค่ะที่อยู่
อ่ามีมีครับผมให้ในสมาชิกก็มี
นี่แล้วเห็นบ่
เอา
เอาไป
โอเคครับตกลงมื้ออื่นน้องมันสิไปส่งห้าโมงแลงวันที่ยี่สิบนะครับเนาะ
ครับผม
ครับครับโอเคครับขอบคุณครับ
ดูสวยกว่ากันอยู่
เอาพี่น้อง เบิ่งไปเบิ่งมาเปลี่ยนใจอีกแล้ววันนี้หลายใจ
เออ
จากซัมซุงมากลายเป็นมิซูบัดนี้แต่ปิดให้พี่น้องมั้งได้ไหม
อ๋อ อันนี้คืออันยังเขาต้องพักเนาะ
เดี๋ยวปิดปิดหนาให้พี่น้องเบิ่งรูปเต็มนะ
ผักผลไม้
เดี๋ยวให้พี่น้องมึงรูปเต็มมันกันนี่เด้อพี่น้อง บานี้เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ครับผมวันนี้
เสียตัวนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
แต่ราคาซ้ำกัน
ราคา
นี่
ถูกกว่ากันด้วย
เอออันนี้เนี่ยปกติมันสี่หมื่นสองยังเป็นสามหมื่นสามก็ซื้ออีกลดอีกพันห้า
ลดอีกพันหาก็เหลืออยู่ อันสามหมื่นพันหาร้อยพัน
อืม
พันหาพันหาร้อยสิบบาท
อืมครับ
เนี่ยเบิ่งละเบิ่งรายการเพิ่นดูแต่ก่อนเพิ่นเปิดไอ้ใส่เลยครับ
ในฟิต แบบน้ำใส่
ก็แช่ไว้แล้วก็มาบิดลง
อันนี้คือยังมันนี่
นะครับ อ่าพวกนี้บอกครับเป็นพวกไอศครีมเค้กต่างๆนะพี่
ใส่ได้หมด
ของหวานวางใส่เลยครับผม
อืม
ฝั่งด้านโน้นเป็นของสดครับผม
อืม
อันนี้ของสด
ครับ
อืม
แล้วอันนี้ล่ะคะ
อ่าเหมือนกันครับของสดแล้วแต่เราเลือกประเภทใส่ครับผม
อืม
โอเค ต้องถามผู้ขายได้
แมน
ครับ
สด
เอาสรุปแล้ว
สดข้างบนเอาอันนี้
บ่บ่บ่ได้มีตัวใหม่แล้วแม่นบ่
ผมมีครับผมตัวนี้ตัวนี้ขายโชว์นะครับ
<laughs> บ่อันไอ้เบาหยอกกันเพื่อนนี่นะสรุปแล้วเจ้าตัวนี้แท้บ่ได้มีตัวใหม่แล้ว
เอาตัวนี้ค่ะเปลี่ยน
ครับครับได้
อ๋อ
ใจหมักรูปร่างมัน
ครับผมได้ครับผม
โอเคโอเคเอา
หมักรูปร่างแล้วก็หมักหมักยี่ห้อมันนำ
เอาปิดเรายืนใส่ให้พี่น้องเห็นหน้าดูบ่นะครับตู้เย็นเจ้า
เอ้ย
อืมนี่พี่น้อง <laughs> ตกลงกันเอาตัวนี้แล้วพี่น้องขอโทษขออภัยตัวแรกคนว่าเอาน้ำเนาะเปลี่ยนใจพี่น้องแต่ราคาเท่าเดิม
บอ คอยมักอันนี้มันแม้มันมีแวบวับแวบวับไหม
อ๋อ
เออมันมีลักษณะมันมีกากเห็ดเนาะ
เออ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 
เออมันดูสวย
เออเพื่อนเอาคือคือดวงดาว
ต้องไปใช้ต้องไปใช้
เออเออใช่
เออโอเคครับพี่น้องเอาให้เพื่อนเว้ากันก่อนบ่นี้
ไปโทรหาเรามาโทรหานี่วะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้หลังจากเลี้ยงไก่ เค เอฟ ซี พี่วันก็เลยพา กันมาขี่มาโยกพี่น้อง <laughs> แซ่บป่ะครับ <laughs> เอาคือว่าขี่ดีๆเนี่ยตื่นแล้วพี่น้องได้ยินว่าสิย่างขึ้นมาแซ่บป่ะครับ เออ เอาเพิ่นว่าขี่บ่ยายวัน เออมาดมาดพี่น้อง เพิ่นมีไอ้หนึ่งไอ้แบงค์ผ้าขี่แล้วเพิ่นคือบ่ขี่เนาะมื้อนี้เนาะ เอาบ่แม่นอยากขี่ตัวอื่นบ่ เออเอาเอาเอาคำยังไงคำตาสวดดู
เดี๋ยวนะ
<laughs> เอาเอา
เอาเสร็จ
เออ เอาเฮ็ดหยังบัดนี้ โอ้
ทุบกบทุบกบ
เมืองมีน้องพอดีทุบกบวันนี้พี่น้อง วันว่าดึงหัวใจเขาดึงขึ้นมาทุบ
เอาไหมตีไหม
มันต้องเสียเงินได้ลูกเอ้ย
เอาไหมตีไหม
มันต้องหยอดบัตรนั่นไม่แม่นเดี๋ยวบันเอาลองมึงดูเอา
อ่ะ
มันที่ขึ้นมาจากไหนล่ะบัดนี้ นั่นตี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 นั่นตีไหม พี่วันต้องสอนพี่วันต้องสอนอันขึ้นมาต้องตีเออเออ เอาตีให้นี่ลูกอันใดโผล่ขึ้นมาตี <laughs> เพิ่นเพิ่นเพิ่นเออ
ตีนเนี่ย
เอาไอ้น้องเอาเปลี่ยนกันตีเอา
อ่ะตีกันเนาะ
ตีลูกตีเร็วแล้ว
จับมือน้องตีจับมือน้องตี
เอาตีตีตี อืมงานนั่นเห็นไหมเห็นมัน โอ้มันก็ได้โดนเนี่ยเนาะใหญ่เนาะตีนี่เนาะ นานหมดแล้ว
แล้ว
เอา เห็นยังไงเห็นยังมานี่ ขึ้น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  เพิ่นอายเพิ่นน่ะ บางพี่น้องเพิ่นสิเล่นเนี่ยเอาไปเล่นน้ำอายบัดเนี่ย เออเอาสอนน้องเนี่ยสอนน้องเนี่ย เออ มานี่ลูกมาพี่แล้วมาพี่
ป้าไอติมเนี่ย
มาจริงทำวะเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาสิขึ้นเองเด้อนี่ ขึ้นเองเด้อนี่เอาขึ้นได้บ่เอาเอาลูกขึ้นความพยายาม เอาไอ้หนึ่งไปขึ้นขนาดเลยเบียงเบียงเบี่ยงความสนใจไปพูดแล้วพี่น้อง เอาขึ้นขึ้นอีกขึ้นอีกเอาเอาขึ้นเอาเอาเอาให้ได้เอาเอาเอาป้าจริงเถอะวะขึ้นได้อีหลี โอ้ จับจังไหนบ้านี่
ได้ไหม ล็อกจะได้
<laughs> มาขึ้นได้เลยเก่งดี
ครับตัวนี้สิโต๊ะบ่ได้มันขยม
เออ แต่มัน เอาขี้เอาขี้ตามเขา ป้าไอ้วันเจ้าขึ้นเบิงความความมันปีนนะนี่นะความเพิ่นปีนนะเอาให้ได้จนได้นะ เบ่งอืดๆจนขึ้นได้นะ <laughs>
ไอติมไปฝากไว้ไหนครับ
นี่เด้ไอติมมาเอานี่เฮ้ยมาเอาทั้งพี่แล้ว อืมกินไอติมพร้อมได้พี่น้องอันสาวม้วนมันซื้อไอติมมาอีกอันละคนละคนละยี่สิบเก้าบาทเนาะใหญ่เนาะมันบอกว่า ขอบคุณสาวม้วนยัง <laughs> ก็หยอกเด็กหน่อยพี่น้อง อืม โอ้ ครับเป็นบ่ละครับ อืมมันใส่กันได้บ่ละเย่ ขึ้นแล้วลูกขึ้นแล้ว เห็นไวแบงขึ้นในเบิ้งอะนะ อืมเบิ้งเบิ้งตัวอย่างแล้ว เบอร์พี่น้อง เอามาเนี่ยเอานักแข่งนักแข่ง อ่าคักแต่ว่า อ่าโซ สนใจทางไหนบัดเนี่ย ว่า มานั่งคือเด้อ ตอนนี้เพิ่นกำลังอันนั้นเด้พี่น้องเพิ่นกำลังเรียกว่าเพิ่นอยากเล่นอันใดอะนะเอาเต้นใส่เพลงมันมีเพลงพร้อม เลยต้องเต้นใส่เพลงนำเอาเรียกเบิ่งเอา เอาเห็นจังไดเอา เพื่อนเพื่อน เพื่อนเออเพื่อนรู้จักกดรู้จักหยังหมด <laughs> เพิ่นยังบ่ได้อันตรงนี้บ่ได้เพิ่นเล่นนะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นยังมาเล่นมากดเบิ่งซื่อๆนะ เอาบัตร มาเล่นตู้ป่าพี่น้องบัด จังไดเอา อันนี้มันก็เป็น ป่าทั้งรางพี่น้องเล็กน้อยมัก มันซ่อนแห้ง ไอ้หนึ่งก็ไอ้แบงเพิ่นก็เล่นรถมอไซค์อยู่เล็กน้อยผู้ชายเนาะ อยู่ต้องห่างบิ๊กซี่แล้วพี่น้อง เอาหมุนยังมาดิ <laughs> จักวัดหมุน เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่ เงินมีเต้นใส่เพลงเอาเอาไปใส่บ่ดิ เอาเอาเอา <laughs> โอ้ยป้าเพิ่นก็ <laughs> อืมเอา เอออันนี้เป็น ตุ๊กตาไอ้วันอันนี้เนี่ยมันเล่นเอารางวัลบ่นี่นะ อืมอันนี้เป็น เล่นแบบ ให้มันจกเอาตุ๊กตาพี่น้องเห็นจังไดเห็นจังได หืม เพื่อนมั่วเด้มั่วเด้เจ้า เพื่อน เอ้ยขักแต่ว่า จะขึ้นนี่ว่าสิเอาขึ้น อันนี้มันสูงพี่น้องคันนี้มันสูง
เหยียบกันนะที่เขาปลา
อืม เพื่อนทางคุณก็ได้ เออเอา เอาเอาเอามานี่เอา เบอร์บัดนี้มากวนอันอันไอ้แบงค์ที่บัดนี่ขี้เป็นวะล่ะครับขี้เป็นวะล่ะครับ
บอกเยียให้
เออ <laughs> มันเพิ่นเหยียบกันเลย <laughs> เออเหยียบกันเล่งจริงนะนะ เออ อืม อันนี้ไอ้แบงค์กับไอ้หนึ่งเพิ่นเล่นพี่น้อง เบิ่งเบิ่งไอ้หนึ่งเล่นไอ้บ่นั่นแล้วเห็นบ่บ่ไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งเล่นลอยกลัวเลยพุ่นน่ะ อาโต โอ้ตายแล้วบัดนี้ทายเบิ่งบาดเดียวตายจ้อย มันหยังบัดนี่
เอาลุกขึ้นแล้ว
<laughs> พ่อพ่อมองเย็นดีแล้วนอนเลยบัดนี้พี่น้อง เนี่ยเพิ่นก็ได้อิหยังบ่
โอ้ยห่อจากกันร้าน เค เอฟ ซี เลยกินบ่เบิดนะพี่น้องค่ะ
เอาแล้วถุงน่ะได้อิหยังถุงอ่ะ
กันเด้อ เดี๋ยวมันจะโหด
เพิ่นลอยไปช้อปปิ้งผู้เดียวเพิ่นพี่น้อง
เดินรองเท้า
เบิด
ป้าชนสูง
อ่าส่วนว่ามันมันส่วนตึกเขาเอิ้นว่ามันส่วนสูง
ชนตึก
อืม
บึกกระเบิงนะเกิบข่อยนะเบิงนะนี่
ตอนพ่อเฝ้าน้องเรียนนั่น ของเรียนอยู่เพิ่นมาผู้เดียวเพิ่นพี่น้อง
ครูจักบาทอะเจ๊
สองร้อยกว่าบาท
อืมงามอยู่ ได้หยังเนี่ยโหได้สองคู่
ป้า
ปัด เจ้าคือเห็ดกักเอาเจ้าคือไปเหยียบสั้นกันนั่น
มันติดกัน
อืมอันนี้คู่นี้เท่าไหร่เนี่ย
คือกันราคาสำคัญ
เออ ไอ้รองเท้าขักเหรอ
แล้วล่างขวดนม
เอ๊ะไหน อืม
ได้แค่นี้
ไปให้นี่ไปพี่น้องเฮา ไป เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำนี้นะแม่เนาะ จนค่ำจนมืดพี่น้องมึงดูพุ่นนะ
อ่า <laughs> ยังกินบ่ถอย
<laughs> ครับ เอาลาพี่น้องแม่
สวัสดีค่ะกินยาก่อน
ครับขอบคุณกับติดตามครับ